ประเทศเราเนี่ยนะ คณะรัฐมนตรีเนี่ยส่วนใหญ่มาจากอะไรราชการทั้งนั้นคิดแบบราชการ นะหลายๆประเทศเนี่ยเขาต้องลดจำนวนข้าราชการลงของเราเนี่ยกี่แสนล้านอ่ะไม่รู้หกแสนล้านเท่าไหร่ผมจำตัวเลขไม่ได้เราควรจะปลดออกข้าราชการ เอาเฉพาะที่จำเป็นนอกนั้นก็ใช้เทคโนโลยีมาแทนเหมือนกับในต่างประเทศแบบที่สภาพัฒน์เขาบอกอะเอาเทคโนโลยีมาแทน นะอะไรไม่จำเป็นไม่ต้องทำนะครับข้าราชการเนี่ยปลดออกให้หมดเอาเฉพาะที่จำเป็นใช้เทคโนโลยีอันไหนประชาชนเขาทำได้เช่นเรือนจำก็ให้ประชาชนทำเรือนจำไปนะยึดทรัพย์บังคับคดีขนส่งอะไรพวกนี้ไม่จำเป็นนะ นะสำนักงานที่ดินอะไรต่างๆเนี่ยผมว่านะยุบยุบทิ้งให้หมดเลยนะครับแล้วก็ให้เอกชนก็ทำเหมือนในต่างประเทศนะ <coughs> หน่วยงานของรัฐมันได้เล็กลง นะเล็กลงให้หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง <coughs> ให้มันเล็กลง นะครับแล้วก็ปลดข้าราชการเยอะๆเอาเหลือน้อยๆไม่ต้องมีเยอะหรอกข้าราชการเนี่ยยิ่งตอนนี้สบายโควิดกูไม่ต้องทำงานเลย นะหยุดกันเป็นเดือนสองเดือนมั่งสิบสี่วันสิบห้าวันสบายนะภาษีก็กินกินภาษีพวกกูทั้งนั้นนะครับเพราะนั้นข้าราชการเนี่ยต้องลดลง หกสิบแล้วก็พอครับบางหน่วยงานให้อยู่ถึงเป็ดเจ็ดสิบเลยหกสิบนี่แม่งจะจำชื่อตัวเองไม่ได้แล้ว นะบางคนก็เป็นไงหาแว่นตัวเองไม่เจอทั้งๆที่อะไรใส่แว่นอยู่อะอาการมันหนักแล้วเกินหกสิบแล้วมันต้องไปเลี้ยงหลาน นะ ไม่ใช่หกสิบหกสิบกว่าเจ็ดสิบยังทำราชการอยู่ นะเอ่อกินข้าวแล้วบอกยังไม่ได้กิน นะหลงหลงลืมลืมคุณจะเอาคนแก่ชราพวกนี้เอาไว้ทำไม รับเงินเดือนเป็นแสนแสนนะบางหน่วยงานอะไม่อยู่ถึงเจ็ดสิบ นะ เป็นภาระ นะเนี่ยเขาเรียกเป็นภาระทางภาษี เนี่ยโฆษกสบคเนี่ยไปบอกนายกเนี่ยเนี่ยข้าราชการพวกนี้เป็นภาระ หกสิบแล้วพอแล้ว จริงๆห้าสิบห้าก็พอแล้วก็เกษียณแล้วคุณไปทำอะไรกับเรื่องของคุณไปอย่าให้ให้ให้เป็นภาระ หกสิบแล้วก็จบแล้วอย่างของผมนี่รับราชการอยู่นะหกสิบแล้วก็พอแล้วไปขยายเวลาให้มันอยู่ทำไมเดินเนี่ยจะไม่ไหวแล้ว นะบางคนก็นั่งหลับไม่ไหว หลงหลงลืมลืมมือไม้สั่นนะหวานดันใจ นะเบาหวานความดันโรคหัวใจครบ ก็ดูไอ้พวกไอ้สวชุดปัจจุบันเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเข้าไปถึงก็เข้าไปนั่งในสภาประชุมประชุมอ่าประชุมวุฒิสภา นะนั่งไปไงคอเอียงที่วัยรุ่นเขาบอกคอพับคอพับ แฟนเธอคอพับคอพับนะไปนั่งคอพับอยู่เป็นสวนะ แล้วแล้วแล้วก็ไปไงเป็นภาระภาษีคนละแสนกว่า นะหมอทวีสินเราไปดูที่บอกนายกเนี่ยงบพวกสวเนี่ยเราเอาเงินเดือนพวกนี้มาช่วยโควิดดีไหม เป็นภาระทางภาษีไม่ได้มีประโยชน์เลยเป็นปรสิต เป็นไส้ติ่งเป็นส่วนเกินมันไม่ได้มีประโยชน์เลยสวในยุคปัจจุบัน แล้วก็ไปนั่งคอพับคอพับแฟนเราคอพับนะนั่งคอพับเนี่ย นะ รัฐมนตรีบางคนก็นั่งหลับมันแก่เดินก็ต้องพยุง จะล้มอะไรเงี้ยตัวเองยังเอาตัวไม่รอดเลย พอใครไปถามอะไรก็ไม่รู้ ถามอะไรก็ไม่รู้บอลไม่รู้อ่าเวลาเปิดก็ไม่ได้มาบอกกูเนี่ยกูจะไปรู้ได้ไง เอ่อ รัฐมนตรีบางคนก็อ่านะอ่าอยากจะจับใครก็อย่าพูดลอยๆนะอ่ามึงไปหาหลักฐานมา แล้วมึงทำไมไม่หาแล้วมึงให้ประชาชนไปหาหลักฐานมา พอบอกบุกรุกป่าอย่าพูดอย่าพูดลอยๆไปหาหลักฐานมาอะไรอะไรก็ให้ประชาชนไปหาหลักฐานมาจะจับบอลหลักฐานไม่พอ นะใครมีหลักฐานไปหาหลักฐานมาให้ตำรวจตำรวจจะได้จับ แล้วจะมีตำรวจไว้ทำไมตมมีไว้ทำไมไหนแรงงานต่างด้าว ใครหากินกับแรงงานต่างด้าวตำรวจทหารข้าราชการส่วนไหนไปหาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆ <laughs> ฝ่ายปกครองตำรวจทหาร นะให้ประชาชนไปหาหลักฐานมาไปแจ้งความจะดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ของรัฐไปหาหลักฐานมา ใครบุกรุกป่าไปหาหลักฐานมา นี่ละประเทศกูมีแล้วเนี่ย นะ ไปแจ้งความไปติดต่อราชการไปอะไรต่างๆใครเป็นเจ้าของบ่อนเอาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆเอ้าแล้วตำรวจไม่มีหลักฐานเหรอครับทหารไม่มีเหรอครับผู้ว่าไม่มีเหรอครับ นะ นี่คือประเทศเรานะครับผมว่านะนี่คือพูดความจริงอะไรอะไรก็ไปหาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆนะแล้วเองจะไปรู้เหรอมันอยู่ไหนก็ต้องให้ประชาชนพาเองไปจับมาด้วย หรือจะให้ประชาชนเอาเชือกมัดไว้ก่อนแล้วเองค่อยเอารถมาจับหรือยังไงนี่คือผมว่านะสังคมในตอนนี้มันเริ่ม ทนไม่ไหวกันแล้วคนหลายๆอย่างเนี่ย นะครับ นะครับนี่ก็เล่าให้พี่น้องฟังนะตรงไปตรงมาครับ นะตอนนี้คนดูอยู่ทางไหนเนี่ย เอ่อนะ ห้าพันเจ็ดนะครับห้าพันแปดกับสามพันกว่าแปดเก้าพันคน นะ YouTube สามพันกว่า นะ Facebook ห้าพันกว่าก็ช่วยกันแชร์ไปนี่คือเรื่องจริงอะ เนี่ยบ่อนการพนันเนี่ยมีคนก็โทรมาถามผมเนี่ย นะว่าชาตินี้มีโอกาสจับไม่มีทางเขาจะจับทำไมล่ะมันเป็น มันเป็นอะไร มันเป็นอะไรเป็นแหล่งเงินแหล่งทองแล้วเป็นสวย ประชาชนตั้งคำถามว่าเงินสวยพวกเนี้ย เขาจ่ายทุกเดือนจนเจ้าที่ของรัฐนักการเมืองไม่กล้าจับเจ้าของบ่อนตัวจริงไม่กล้าแล้วครับ ผมเชื่อนะครับไม่มีใครกล้าจับเพราะว่าบ่อนการพนันมีผลประโยชน์มหาศาลแรงงานต่างด้าวเถื่อนก็ผลประโยชน์มหาศาลนะจับเสร็จแล้วใครจะส่งสวย นะครับมันก็ทำให้ไม่ไม่ไม่มีใครกล้าจับกลัวไปหมด ประชาชนก็ด่าด่ากันทั้งบ้านไปไปอยู่จังหวัดนั้นจังหวัดนี้เหมือนเดิม นะครับไม่มีอะไรดีขึ้นครับ นะเอื้อมระอา นะครับอ่านะครับนี่คือปัญหานะอ่าของประเทศเราในวันนี้ นะอาจารย์ก็มาเล่าให้ฟัง นะแล้วตอนนี้วันๆเนี่ยคนโทรมามีแต่เรื่องเป็นหนี้เป็นสินเนี่ย นะครับแล้วก็หันไปทำในสิ่งที่ผิดกฎหมายลักทรัพย์ฉ้อโกงยักยอกเต็มไปหมด คดีฉ้อโกงคดีเกี่ยวกับทรัพย์เต็มบ้านเต็มเมืองหมดเมื่อวานนี้ผมคุยกับอัยการเขาบอกคดีแนวโน้มเนี่ยพวกคดีลักทรัพย์ยักยอกฉ้อโกงปลอมเอกสารก็จะมากขึ้น เพราะไม่มีจะกินก็ต้องโกงเขากิน ไม่อยากเบี้ยวก็ต้องเบี้ยวเพราะไม่มีเงินใช้หนี้ จนเมื่อวานนี้นะครับเจ้าหนี้นอกระบบรายหนึ่งเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์เนี่ยไปปล่อยเงินกู้ร้อยละยี่สิบต่อเดือนทำไปทำมาลูกหนี้เขาไม่มีปัญญาจ่ายไปทวงเขาหนักเขาก็ไปแจ้งตำรวจ นะครับนะหลังจากนั้นนะตำรวจก็วางแผนนัดหมายให้เอาเงินมาส่งมอบให้เจ้าหนี้แล้วก็จับคาหนังคาเขาโดนไปสองข้อหา ปล่อยเงินกู้โดยไม่รับอนุญาต ฝ่าฝืนประกาศคณะปฏิวัติแล้วก็ คิดดอกเบี้ยเกินอัตราโดนไปสองดอกจับเสร็จ นะ <coughs> นะเจ้าหนี้คนนี้ต้องยอมยกหนี้ให้กับลูกหนี้เพราะส่งมอบเงินก็จับคาหนังคาเขาติดคุกเจ้าหนี้ยอมยกหนี้อันนี้ครับเป็นวิธีการแก้ไขหนี้ของลูกหนี้นอกระบบที่ดีมาก นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เป็นลูกหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับ นะฟังอาจารย์ไว้เนี่ยพอถึงเวลาเนี่ยนะมันมันคิดดอกเบี้ยโหดข่มขู่คุกคามไปแจ้งตำรวจตำรวจนัดหมายมา แล้วก็นัดหมายส่งมอบเงินแล้วก็จับคาหนังคาเขาติดคุก นะนายทุนเงินกู้นอกระบบต้องยอมครับยกหนี้หมดเลยครับ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับที่เล่าให้ฟังเนี่ย นะครับนี่เขาจับจริงๆนะครับเนี่ยเล่าให้ฟังนะครับเพราะฉะนั้นใครเป็นนายทุนเงินกู้นอกระบบก็ระวัง นะครับก็โดนจับกันเลยอันนี้นะฮะคาหนังคาเขาเรียบร้อยหนี้เนอร์ก็ไม่ต้องใช้แล้วสบายยกหนี้ เออคือเดี๋ยวนี้สังคมมันต้องเอาตัวรอดกันหมดแล้วฟังรายการทนายคลายทุกข์เนี่ยได้ประโยชน์ได้ความรู้ทางกฎหมายวันๆก็มีคนโทรมาว่าจะคืนรถคืนรถผ่อนไม่ไหว ผมบอกหลายครั้งนะครับการคืนรถคืนบ้านอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้แต่คุณต้องไม่ผิดนัดชำระหนี้ คุณผ่อนค่างวดมาถ้าคุณค้างก็สองงวดคุณก็เอาเงินสองงวดไปจ่ายให้เรียบร้อยค่าปงค่าปรับเรียบร้อยแล้วคุณก็เอารถไปคืนเขา ไปจอดคืนเขาที่สำนักงานเขาถ่ายรูปอะไรต่างๆจบ จบแค่นั้นเลยครับ ไม่ต้องกลัวโดนฟ้องโดนอะไรเขาจะขู่จะฟ้องก็สู้คดีไป นะเพราะกฎหมายเขาบอกว่าถ้าผู้เช่าซื้ออยากจะเลิกสัญญาง่ายนิดเดียว นะก็เอารถไปคืนเขาเขียนแค่นี้พูดภาษาชาวบ้าน คือดูแล้วกูผ่อนไม่ไหวแน่ก็เอารถไปคืนแต่ตอนคืนต้องไม่ผิดสัญญาไม่ค้างค่างวดถ้าค้างค่างวดสามงวดก็เอาไปจ่ายค่างวดสามงวดค่าผงค่าปรับจ่ายให้หมดแล้วก็คืนก็จบ เรียบร้อยถ่ายลงถ่ายรูปจอดไว้ส่วนไฟแนนซ์จะรับคืนไม่รับคืนก็เรื่องของมึง จบ แค่นี้แหละครับไปลงประจำวันด้วยหรือจะพาตำรวจไปเป็นพยานนะ นะ จ่ายค่าน้ำมันให้ตำรวจพาตำรวจไปยืนเป็นพยานซะหน่อยว่าคืนแล้วลงประจำวันอะไรก็ว่าไปจบ นะครับ พอคืนเสร็จแล้วก็ไปร้องที่สคบก็ได้ไปคืนแล้วไปลงไว้ที่ศูนย์ดำรงธรรมก็ได้ถ่ายลงถ่ายรูป location อะไรต่างจบ นะบ้านช่องผ่อนไม่ไหวก็ไปคืนเขาบอกว่าขอตีหลักประกันใช้หนี้ นะครับไม่ไหวอย่าไปต่อพอแค่นี้ไม่ใช่ว่าผ่อนรถไม่ไหวดันเสือกเอาไปขายเต็นท์เอาไปขายดาวไอ้นี่ยุ่ง นะทรัพย์สินเป็นของไฟแนนซ์ เอาไปขายเต็นท์ไปขายดาวได้ยังไงล่ะทรัพย์สินคนอื่นเขาไปขายก็โดนยักยอกไอ้คนรับไปก็รับของโจร นะเพราะนั้นไอ้ใครที่แบบเปิดเต็นท์อะไรต่างๆเนี่ยเต็มไปหมดนะเอารถไฟเพื่อนเอาไปผ่อนงวดสองงวดไม่ผ่อนแล้วเสร็จแล้วก็เอารถหนีไปอีกชิบหายกว่าเดิมเพราะฉะนั้น จำที่อาจารย์เดชาว่าเพราะผมอยู่กับแบงค์มาสามสิบกว่าปีทุกวันนี้ยังทำงานให้แบงค์อยู่ นะทำงานให้หลายธนาคารอยู่หลายไฟแนนซ์หลายบริษัททวงหนี้ นะผ่อนไม่ไหวเอารถไปคืนจบอย่าเอาไปขายต่อ วันข้างหน้าเราอยากจะ ได้รถใหม่แล้วก็ดาวใหม่เอาไปขายต่อปุ๊บไอ้คนซื้อไปแม่งผ่อนงวดสองงวดแล้วแม่งหนีเลยคราวนี้เราชิบหายเลยเนี่ยเราก็ต้องมารับผิด มาผ่อนกุญแจอยู่แล้วเสร็จแล้วไม่ผ่อนก็โดนฟ้องยึดบ้านยึดช่อง นะแล้วก็รวมถึงไอ้พวกผู้ค้ำประกันเนี่ยนะพูดทุกวันนะผู้ค้ำประกันเนี่ยเราไม่จำเป็นเลยอย่าไปค้ำให้ใครไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้อง นะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิทมิตรสหายไม่ต้องไปค้ำพอถึงเวลาแม่งเบี้ยวเราไปซวยชิบหาย ตอนแม่งมาขอให้เราไปค้ำเนี่ยแม่งพูดดีแทบจะกราบตีนเนี่ย นะแต่พอมันหลังจากนั้นมันไม่ผ่อนค่างวดเราก็ต้องรับผิดหมดไม่ว่าเงินกู้หรือเช่าซื้อโดยเฉพาะพวกสหกรณ์ในบานเลยค้ำกันไปค้ำกันมาสุดท้าย เราเป็นผู้ค้ำเราไม่ได้เบี้ยวมันเป็นผู้กู้เบี้ยวเราก็ซวยเราก็ต้องโดนยึดบ้านยึดช่อง นะเพราะความโง่เพราะความใจดีของเราใจดีดีเกินไปจนกลายเป็นโง่ ฝากไว้ฟังอาจารย์เดชาพูดไว้เพื่อนฝูงไม่ต้องมีแม่งมากหรอกเป็นเพื่อนกันมันต้องไปให้เรามากู้เงินให้มันออกรถแทนมัน ไม่อ่าเป็นเพื่อนกันต้องมายืมเงินกันเป็นเพื่อนกันไม่ต้องให้ค้ำประกันถ้าใครเป็นเพื่อนกันแล้วให้เราค้ำประกันยืมเงินเราตัดเพื่อนไปเลยเราไม่ต้องคบให้แม่งจะคบกันมาห้าสิบปีก็ช่างมัน ทุกวันนี้ต้องเป็นสังคมที่เราต้องเอาตัวรอดอย่าไปหลงเชื่ออะไรใครเชื่อผม ผมเนี่ยจะหกสิบแล้วผ่านโลกอะไรมาเยอะ เราไม่ต้องมีเพื่อนเยอะหรอก นะเชื่อผมอย่าให้ยืมเงินอย่าให้ค้ำประกันอย่าออกรถแทนกันอย่าไปกู้เงินแทนเขา อย่าให้ยืมปืนอย่าให้ยืมรถรถแม่งก็ไปขนยาซะ นะครับสุดท้ายเราก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องหากว่าจะสู้คดีเสร็จเสียค่าทนายเป็นล้าน นะครับครอบครัวแตกแยกเยอะแยะมากมายให้ยืมรถไปแม่งเสือกเอาไปขนยาสุดท้ายแม่งก็ซัดทอดถามว่ารถใครรถเราเราแม่งกลายเป็นผู้ต้องหาที่สองเสียค่าทนายเป็นล้านกว่าคดีจะจบ ดีไม่ดีโดนประหารชีวิตไปด้วยทั้งๆที่ไม่ได้ขนยาเลยจะให้เขายืมรถนะฟังอาจารย์พูดไว้ ให้ความรู้ทุกวันช่องนี้นะครับช่วยกันแชร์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 ไปนะครับนะแต่ผมพูดความจริงไม่เป็นไรติดคุกติดตารางก็ช่างแม่งไปไม่เป็นไร นะถ้าอยู่อยู่อยู่แล้วก็ ไม่เป็นประโยชน์กับสังคมจะอยู่ทำไมหายใจทิ้งวันวัน จัดรายการแนวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็รับหมายเรียกไม่หมายเรียกก็หมายจับ ไม่หมายจับก็ฝากขังก็ไปติดคุกติดตารางกันหมดแล้วเหลือผมนี่คนเดียวช่วยช่วยมาดูกันไว้ ก่อนจะติดคุกติดตารางกันซะก่อน นะครับนะก็หวังว่าสิ่งที่อาจารย์เดชานะพูดในวันนี้พี่น้องประชาชนน่าจะได้ประโยชน์ ก็นับแต่วันนี้เป็นต้นไปก็ต้องเหลือตัวเองอย่าไปหวังพึ่งรัฐบาลอย่าไปมองงอมืองอตีนอยู่เลยครับอะไรทำได้ก็ทำนะโลกมันเปลี่ยนแล้วเนี่ยมาเช้าออกกำลังกายถนนรัชดาเนี่ย นะเดินมาทางไหนก็มีปิดขายปิดขายปิดขายเลิกกิจการปิดขายโอ้โหดูแล้วมันอุบาทไปหมดเลย เราต้องปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างถ้ามันอยู่ไม่รอดเรายังทำเหมือนเดิมเราทำตัวเป็นไดโนเสาร์เราก็เจ๊งต้องปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างต้องปรับหมดทีวงทีวีต้องปรับคนดูก็น้อยลงทีวีน้อยลงน้อยลงคนก็มาดูทางโซเชียลหมดรายการต่างๆก็เจ๊งหมดสปอนเซอร์ก็ไม่มีเหลือแต่พวกถั่งเช่ากับยาทาหัวล้าน นะแล้วก็ไวอาก้าอะไรพวกเนี้ย นะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสปอนเซอร์ทางทีวีก็นับวันก็แย่หมดเพราะบริษัทห้างร้านก็เจ๊งกันหมดทีวีคนดูก็น้อยคนก็ไม่มาค่อยอยากดูทีวีทุกอย่างมันแย่หมดอ่ะเจ๊งหมดโลกเปลี่ยนเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนต้องพยายามปรับตัวให้เข้าอยู่กับยุค ห้าจี ให้ได้ นะครับก็ขอให้ทุกคน นะมีความสุขความเจริญแล้วก็อยู่กับความจริงอย่ามองโลกสวย นะครับประหยัดประหยัดกันไม่ใช่วันๆคิดจะจะเที่ยว นะนะครับประหยัดลดลดอะไรลดรายจ่ายให้มากที่สุด อะไรไม่จำเป็นก็ลดลดลงสุรายาเมาอะไรที่มันไม่ถูกต้องกินข้าวนอกบ้านก็น้อยลงอะไรต่างๆต้องประหยัดในยุคนี้ นะต้องประหยัดจำไว้เลยนะครับนะแล้วก็อย่าไปยุ่งพวกการพนันอบายมุข อะไรต่ออะไรต่างๆที่มันไม่ดีก็ห่างๆซะ นะนะครับนั่งสมาธิมั่งอะไรต่างๆประหยัด นะแล้วก็หารายได้เสริม นะแต่ไม่ใช่ค้ายาบ้านะไม่ใช่นะรายได้เสริมก็ต้องไปรายได้ที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ผู้อื่นนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ